น่ะมาแล้วนะครับ เสียง ต้อมเครื่องกระหิกระหุ่มเลยนะครับ ออกจากสะพานจุฬาลงกรณ์มาแล้ว เสียงมาแล้ว มาแล้วอัสตอม 4226 นะทำขบวน มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วสุดท้ายครับ ไปแล้ว เดี๋ยวขบวน 254 จะเป็นอีกขบวน 31 ที่สถานีบ้านกล้วยนะครับ